ตั้งแต่ลงดินตั้งแต่เอาก้าลงดินนะครับ ยังไม่เคยได้ ดูแลอะไรเขาเลยและน้ำก็ยังไม่ได้รดสักทีเพราะมันเป็นหน้าฝนเพิ่งหมดช่วงหน้าฝนมานะครับผมอายุเขาก็รวม2 เดือนแล้วล่ะมะเขือเทศนะครับ จนเขาออกลูกแล้วก็ได้เวลาแล้วที่จะดูแลเขานะครับ โอเคไปชมกันครับ เพราะอะไรเพราะมั่นใจในคุณภาพของดิน นะเห็นไหมอินทรีย์วัตถุเยอะ ไม่ได้ดูแลแต่ก็พ่นสารเสริมประสิทธิภาพพืชฮอร์โมนพืชทุกๆ15 วันอยู่ วันนี้ก็จะปักหลักแล้วก็จะเอาเขาขึ้นมัดจัดแล้วก็ เด็ดใบล่างออกแล้วก็เด็ดกิ่งแขนงแล้วก็แต่งยอด ถ้าเกิดว่า เขามีชุดลูก5 พวงแล้วนะครับชุดลูกเขานะ5 พวงแล้วก็จะทำการเด็ดยอดบนออก ไม่ให้เขาเดินยอดต่อเขาต้องมาบำรุงลูกเขาก่อน เพื่อให้เราได้รับทานลูกเขาก่อน ทีนี้พอเรากินลูกเข้าไปเป็นชุด2 ชุด3 ชุดเนี่ย ยอดเขาถึงจะเดินใหม่นะครับ ตอนนี้ถ้าเขาถึง5 ชุดผมจะเด็ดยอดออกเลยนะครับแต่ถ้าถึงยังไม่ถึง5ห้ามเด็ดยังไม่ต้องเด็ดนะครับโอเคครับไปชมกันเลยครับอันดับแรกปักหลักก่อนแทงหลักก่อนนะ เนี่ยมัดเขาขึ้นมาอย่างนี้ครับ เอาขึ้นมาให้หมดนะครับกิ่งเขาขึ้นมาให้หมด โอ้สงสัยต้องได้หาหลักยาวมาเพิ่มนะมาค้ำลูกเขาช่วยได้ดกครับดกมากดูสิครับ มัดขึ้นเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับกิ่งใบล่างอย่างเงี้ยครับ ให้เด็ดออกครับเด็ดออกเอาออกให้หมดนะครับโอเคแล้วก็นี่ครับกิ่งแขนงเล็กนี้ก็ออกนะครับ ยังอาหารครับตอนนี้ให้เขาไปเลี้ยงที่ลูกเขาอย่างเดียวผมจะนับพวงลูก ถ้าเกิดว่าได้5ขึ้นนะได้พวงที่5แล้วเนี่ย ผมจะเด็ดยอดกระโดงนะผมจะเด็ดยอดบนสุดเลยนะครับ1 2 3 4ชุดที่5กำลังเป็นดอกแล้วครับโอเคเดี๋ยวจะยังไม่เด็ดนะครับชุดนี้ จะรอให้ดอกเขาจับลูกก่อนนะครับ ถึงจะมาเด็ดครับผมจะให้ดูอะไรอีกนะครับขั้นตอนต่อไปอันนี้คือกิ่งแขนงครับจริงๆต้องเด็ดนะครับเด็ดตรงนี้ออกเลย แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่เด็ดนะครับยังไม่เด็ดเพราะว่า กิ่งแขนงเนี่ยสามารถเอาไปชำน้ำได้เป็นสิ่งที่ผมถนัดแล้วล่ะชำน้ำนะอยู่หลายกิ่งอยู่คือต่อไปจะไม่ต้องมาเพาะเมล็ดแล้วครับ เลี้ยงกิ่งแขนงขึ้นแป๊บเดียวก็ออกลูกเลยครับ โอเคเป็นว่าเข้าใจนะครับและที่ขาดไม่ได้อย่างนั้นก็คือนะครับเหมือนเดิม ครับเหมือนเดิมสเต็ปเดิม แวบ อันนี้เศษเปลือกมะละกอสุก มันดีมากเลยจะทิ้งไปก็เสียดาย ยิ่งเปลือกกล้วยอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะมีฟอสฟอรัสสูงเป็นที่ต้องการของ มะเขือเทศมากๆเลยนะครับ เอา จัดการกันเลย ใส่ลงไปเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม มีอยู่กี่ต้นผมก็ทำให้หมดแหละทำอย่างนี้แหละ ต่อไปผมจะวางแผนอย่างนี้เลยหยิบต้นกล้าลงปุ๊บทำกระบอกนี้ไว้รอเลยครับกระบอกหมักขยะเนี่ยถ้ามันไม่มีเศษของพวกกระดูกสัตว์นะครับหรือเนื้อสัตว์นะครับหมาไม่กวนพอเต็มแล้วก็ปิดไว้นะครับกันกลิ่นเนี่ยสุดยอดมากไม่ต้องให้ปุ๋ยเคมีเลยครับ เอาอย่างนี้แหละสุดยอดแล้ว อยู่ในสวนบางทียุงก็เยอะ โอเคการจัดการมะเขือเทศผมก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับก็ไม่เข้าใจไงก็ค่อยถามไถ่กันมาใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ